เอาอะไรดีไอ้หนุ่มครึ่งขีดเหรอ
เอาปากหนามครับครับ
เอาปากหนามเหรอ
ครับ
เอาครึ่งขีด
ครับ
นี่คันแทนาแม่งโคตรสวยเลยอ่ะเนี่ยอร่อยนะเนี่ยพี่ เอาครึ่งขีดเหรอ
ครับ
เอาอะไรดีครึ่งขีดเนี่ย
เอาปากหนามครับ
เอาปากหนามอย่างเดียวเหรอ
231เอา 230 หั่นเลยเนาะ
เนื้อมันจะเด้งๆหน่อยนะเดี๋ยวจัดให้ ปากหนามครึ่งขีดไอ้หนุ่มมาทางนี้เลย โอเค นี่เลย ฉันเอา15 บาทแถม20 บาท
ครับ
โอเคถูกต้องนะเข้าใจตรงกัน เองบวกเลขให้ถูกนะ อ่ะอ่านเลยนะ
ครับ
โอ้โห สีชมพูสวยๆใหม่ๆวันนี้บริการที่คลองถมอำเภออะไร
สังคมครับ
วันนี้เราอยู่ที่สังคมใช่ไหม
ครับ
จังหวัดหนองคาย เป็นไงร้านพี่อร่อยอร่อยไหมร้านที่แล้วไปกินอร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยเลยใช่ไหมเอารสชาติอะไรอย่างน้ำต้ม
เอาเหมือนเดิมครับ
เอาอ๋อเหมือนเดิมยังไงเหมือนเดิมยังไง
ก็พี่จำไม่ได้ขม
เปรี้ยวเหรอ เอาขมเหรอ
ครับ
เฮ้ยกินขมเหรอพี่อะไรดีพี่ต้มขมเครื่องในวัวรวมครับ50 บาท ต้มแม่ใจหนู50 บาทในวัวรวมครับ ขอบคุณครับ ผม โอเคแล้วจัดให้ผมแบบไหนดี
ผมเผ็ดครับ
ผมเผ็ดจัดให้ โอเค ฉันเอาแก15 บาท อ้าวเพื่อนไปไหนล่ะ ซอสวยไหม เฮ้ยซอสสวยไหม เฮ้ยพูดดีๆนะเว้ยเดี๋ยวไม่ได้กินนะเว้ย อันนี้อ่ะ15 บาทโอเคป่ะแถม20กินกันกี่คน
ฟัง กัน 3 คนครับ
กินกัน3 คนฉันแถมให้เรียบร้อย15 บาทจ่ายฉันมาเท่าไหร่นี่20 บาท เดี๋ยวทอนด้วย ให้กินให้อร่อยนัดหน้าอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะขอบคุณครับดีกว่าไปซื้อขนมไว้กินต้มอิ่ม กูโดนแล้ว ไอ้โหย
โดน
กูโดนครึ่งขีดแล้ว
โดนเจ๊ก่อน เดี๋ยวพี่จะโดนเจ๊เล่นนะขาย15 บาทอะ
ขายไปเถอะเด็กมันซื้อต้มกินมันอิ่ม